สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็ คุยกันหลังดู Vanguard Will Dress ตอนที่ 8 แล้วเนาะก็ จริงๆมันไม่เหมือนกับที่คิดไว้ตอนแรกที่พ่อคิดไว้ว่าจะสรุปเนื้อเรื่องกลายเป็นไปไปมาๆกลายเป็นเหมือนกับ spoil หนังไปซะก็วันนี้จะลองเปลี่ยนจะพยายามไม่ spoil นะจะพยายามชวนคุยกันซะมากกว่าเนาะก็ อย่างที่เห็นตอนนี้แก๊งไอ้พวกแก๊ง3ตัว4คน 3-4 คนที่อยู่อเมริกาก็ยังอยู่อเมริกาอยู่นะแต่กำลังจะกลับแล้วเนาะก็ โซฟี เนื้อเรื่องค่อนข้างเดินไปเยอะจากการบอกเล่าของพี่แซมแล้วก็โซฟีเนาะโซฟีเบลนะก็ทำให้เรารู้ว่า อะไรนะแซมมันเป็น CIA หลังจาก คิดนะจะเป็นตำรวจลับหรือเปล่าจะเป็นนักสืบเหรอหรือจะเป็น FBI อ๋อตกที่ CIA เนาะก็ความมั่นคงระหว่างประเทศนะก็โอเคเข้ากับพี่เขาดีนะ แล้วก็ น้องหมาของเราก็โดนโซฟี เบลเรียกไปตีการ์ดกันนะฮะแล้วก็ระหว่างตีก็แน่นอนนะว่า คุยกันเรื่องโปรเจกต์ Uniformer นะว่า เกิดอะไรยังไงกับโปรเจกต์นี้นะครับก็ แล้วระหว่างที่มันเดินทางระหว่างดันจิเดินทางไปช่วยน้องหมา ก็ได้รู้อยู่ว่า แซมมันก็พอจะเดาได้ว่าพอจะสืบมาได้ว่า พวก Uniformer มันทำอะไรบ้างนะก็จะทำเป็น3 phase อย่างที่เขาบอกมานะก็ phase แรกให้ตีการ์ดกัน phase ที่2ให้ตีการ์ดแต่ว่าจะเริ่มล้างสมองแล้วว่า ปรับเปลี่ยนนิสัยในการเล่นสมมติว่า เท่าเดานะสมมติว่านี่คือเดานะแบบสมมติคุณจะเป็นพวกเหมือนคุณพ่ออ่ะคุณพ่อเลย ตัวอย่างคุณพ่อเลยคุณพ่อจะไม่ค่อยลงเรียตอนที่อยู่เกรด1เกรด2เกรด1เกรด2ถ้าเจอคุณพ่ออ่ะโดนแห่มานี่คือคุณพ่อน้ำตาไหลนะเพราะว่า ไม่ชอบแห่ไงเป็นพวกที่ไม่ชอบแห่ไงหวงมืองกไงก็เลย ไม่ได้ลงการ์ดมาไล่ตีเขาก็จะ เกรด2พ่อต้นเกมอ่ะพอเวลาเล่นการ์ดพ่อจะเสียเปรียบต้นเกมมากเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะไล่แห่เขานั่นเองเนาะก็นอกจาก deck ที่จัดมาเพื่อแห่นะถึงจะแห่ถ้าไม่ได้ deck จัดเพื่อแห่ก็คือรอขึ้น3แล้วค่อยเล่นนะฮะก็ อาจจะเปลี่ยนล้างสมองไปว่าต้นเกมคุณต้องเล่นประมาณนี้เอาเลียมาลงตรงนี้ เพื่อจะดักทางเขาอย่างนี้แล้วก็อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ไปเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วก็เฟส3จะเป็นคล้ายๆกับมิจิรุที่เราเห็นแล้ว เป็นการนอนแต่ว่าไม่ได้มีห้อง VIP เหมือนพรีมิจิรุนะก็จะเป็น นอนรวมๆกันแล้วก็ติดไอ้เครื่องฝังหัวไว้นะไอ้เครื่องฝังหัวคุณพ่อเห็นแล้วมันเหมือนกับในแวนการ์ดเดียเดย์เลยที่คุณพ่อเล่นอ่ะมันจะเวลาปา PG อ่ะมันจะขึ้น โล่แบบเนี้ยคล้ายๆกันกับไอ้ที่มันแปะหัวเลยเนาะ แล้วก็ได้รู้เรื่องของพี่ของจินกินะชื่ออะไรชินจิป่ะชินจิ ที่จะทำโปรเจกต์ Uniformer เหมือนกันก็คือการสร้างสุดยอด fighter นะฮะจริงจังกับเรื่องการ์ดนะ ไม่ต่างกับคุณพ่อเลยนะจริงจังกับเรื่องการ์ดมากนะครับก็ แต่น่าจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าตอนที่มันเดินออกจาก ศูนย์วิจัยนะก็จะได้ยินเสียงว่าได้ยินเสียงรถเบรกก็คือน่าจะอุบัติเหตุทางรถยนต์นะฮะ อาจจะโดนรถชนหรือว่าอะไรก็ตามทำให้จินกิเป็นบ้านะฮะก็ มาสืบสานเจตนารมณ์ของพี่ต่อเนาะก็ เริ่มไปเลยหาสุดยอดไฟหาเอา fighter บอกว่าแล้วก็โซฟีก็บอกอีกต่อไปว่า มันจะแซมมันคุยกับดันจิไงแต่ว่ามันก็จะต่อเนื่องกับที่โซฟีคุยกับน้องหมาด้วย ว่าไอพวกที่หายไปเนี่ยไอพวก fighter ที่มันมีข่าวว่า fighter หายไปหา fighter ไม่เจอแล้วแต่ว่าอยู่ดีๆก็กลับมาก็คือพวกเนี้ยมันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันตั้งใจที่จะไป Uniformer เพื่อจะไปฝึกตัวเองให้เก่งขึ้นแต่ว่า อาจจะแพ้มาหรืออาจจะไม่ผ่านเกณฑ์หรืออาจจะ จบคอร์สแล้วอะไรพวกนี้ถึงได้กลับมาเนาะก็ ทำให้รู้อ๋อพวกนี้นี่เองว่าอ๋อประมาณนี้นี่เองแล้วก็เริ่มเป็นห่วงน้องอุระระกันขึ้นมาเพราะว่าที่เดียวกันนะฮะ แล้วก็แน่นอนเมการ์ดในเรื่องคุยกันหมดแล้วทำอะไรได้ก็ต้องตีการ์ดเนาะแล้วก็อย่างที่ทุกคนเดาได้นะว่าโซฟีเบล คราวนี้ไม่ได้เล่นแค่ มันชื่ออะไรนะ deck มันคือคุณพ่อชอบเล่นเรียกว่า deck ม้ายูนิคอร์นนะมันเป็น deck Dark State แต่ว่า เล่นกับ ไอ้เจ้าครีเนาะก็เน้นเล่นกับดวงดาวนะ แล้วก็มันมีเขาเป็นยูนิคอร์นไง ก็มันชื่ออะไรยูเลกาปะ เดี๋ยวคุณพ่อ ต้องหาไอ้นี่อีกทีหนึ่งก่อน ว่ามันชื่อว่าอะไรเนาะ ก็ ทำให้เรารู้ว่า deck ของโซฟีแน่นอนว่ามันต้องมีหน้ากากแน่ๆนะฮะแต่ว่าวิธีการหาหน้ากากของ deck เนี้ยมันไม่มีการ search เลยอะ deck มันไม่มี search อะมันเป็นแค่ ลงมาไล่หวดไล่หวดไล่หวดเนาะก็ ทำให้โอเคเข้าใจได้ว่ามันค่อนข้างจะหายากเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีไอ้ลูกน้องของ มังกรต้นไม้มังกรพฤกษาว่า ลงมาสามารถหาหน้ากาก จากกองปะถ้าจะไม่ผิดนะว่า จากกองหรือจาก drop นั่นอย่างนี้แหละน่าจะจากกองขึ้นมือนะก็โอเคหาหน้ากากกันหน้าด้านๆเลยเนาะ อ๋อมันชื่อว่า ยูนิก้านะ ไอ S unit เนี่ยแต่ว่า แน่นอนใส่หน้ากากได้เหมือนเดิมนะครับหน้ากากก็ตัวหน้ากากก็จะคล้ายๆของเดิมก็ต้อง ride Superior Ride หรือจะ ride ทับอ่ะไม่ใช่ skill เป็น Superior Ride เนาะ Superior Ride ยูนิก้าเก่า แล้วก็จะถือว่าเป็น Persona Ride ด้วยแล้วก็ skill ของมันจะดีขึ้นกว่าเพราะว่ามันเล่นกับ คลิในบายแล้วมันจะมีการถอด soul แล้วเอาคลิจาก drop ไปบายเหมือนเดิมแต่มันจะได้เพิ่มพลังจากในบายด้วยก็โอเคถือว่าเป็นตัว sup ที่ดีซึ่ง วันนี้พ่ออัดคลิปเนี่ยเป็นวันจันทร์มันหยุดเนาะก็ เมื่อเช้ามันมี spoil การ์ดใหม่ของ ยูนิก้าเนี่ยมา มันเป็น unit แต่ว่าจะไปเล่นกับยูนิก้าธรรมดาที่ไม่ใช่หน้ากากเพราะว่ามันบอกว่าลงสนามมามันสามารถเอาคริจากในบายอ่ะกลับเข้า deck ได้เนี่ยนี่แหละคือสิ่งที่ยูนิก้าต้องการนะคือแบบ คือมันถ้าเล่นกับร่างเก่านะ วงเล็บตัวใหญ่ๆว่าร่างเก่ามันต้องการที่จะวนคริให้ได้เพราะว่า อย่างที่บอกว่า unit มันอ่ะมันเก่งมันมีประสิทธิภาพที่จะทำมันมีศักยภาพที่จะเก่งแต่ว่า อยู่ที่ของ sup มันถ้าของ sup มันดีมันก็เก่งนะถ้าของ sup มัน sup มั่วๆซั่วๆถั่วๆไปมันก็เท่านั้นเนาะซึ่ง ถ้าจะเล่นจริงๆคราวนี้ก็น่าจะเป็นแยกเป็น2สายและน่าจะแยกเป็นสายหน้ากากกับสายไม่ใส่หน้ากากเนาะก็แล้วแต่คนเล่นแหละว่า ชอบแบบไหนหรืออาจจะใส่หน้ากากติดไว้แล้วก็ใส่ตัวนั้นติดไว้หน้ากากอาจจะเล่นท้ายเกมหรืออะไรขึ้นก็เล่นก็ได้นะคุณพ่อไม่ได้เล่นญี่ปุ่นนะก็จะเล่นในเกมไอเดียเดย์นั่นแหละ ถ้ามันการ์ดออกมาในเดียเดย์ถึงจะได้ลองนะ <laughs> ก็นั่นแหละนะหลังจากที่สู้ไปนะโซฟีแบบคือทำให้รู้ว่าที่เราเห็นกันในตอนที่2อ่ะ มันออมมือแบบออมนะออมมือแบบสุดๆเลยคือคราวนี้ เก่งแบบเก่งมากไรกะคือสู้ไม่ได้แบบปิดประตูแพ้เหมือนกับตอนที่ ซาคุสะเจอกับมาซาโนริตอนที่แล้วเลยคือแบบใส่หน้ากากมาแล้วสู้ไม่ได้เลยคือ อวยหน้ากากจะจัดตอนนี้แล้วเหมือนเดิม ใส่หน้ากากไปทำให้พวก ดัก marker มังกรพฤกษาใช้ได้อะไรพวกนี้ก็ ทำให้สามารถ rear ตีแรงขึ้นได้อีกแวนมี skill ที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆอีกซึ่ง น้องหมาเราก็โดน ทลายสวรรค์ไปนะทลายสวรรค์ไปถึงนรกเรียบร้อยนะน้องหมา ก็แพ้ไปตามระเบียบนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่เรื่องเขาจบแล้วตำรวจถึงมานะพวก แซมพวกดันจิก็ถึงมาตอนที่เขาตีกันเสร็จแล้วเนาะก็ โซฟีก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้เจ้าแซมเนี่ยมันแฮ็กโทรศัพท์ของ น้องหมาไว้ทำให้รู้ว่าตำแหน่งอยู่ไหนแล้วก็แอบดักฟังได้เพราะฉะนั้นก็พูดให้ดันจิกับแซมได้ยินเลยอ่ะตั้งใจให้ได้ยินน่ะ ก็นั่นแหละนะฮะก็ จบตอนไปทำให้ ไรกะดีหน่อยที่ไรกะมันไม่ถอดใจ มันยังจะสู้กับโซฟีอยู่เพราะฉะนั้นคู่นี้น่าจะตีกันจนจบซีซั่นซึ่ง ถ้าตามปกติแล้ว การ์ตูนโชเนนหรือการ์ตูนตีการ์ด แมตช์สุดท้ายของคู่นี้ต้องมาแน่นอนและ ไรกะต้องมี unit ใหม่ <laughs> จะเป็น Revo Dress ใหม่หรือเปล่า หรือจะเล่นเป็น Sky for Arm เหมือนเดิม หรือว่า จะมีไรลายใหม่ อาจจะแค่เกรด3ใบใหม่ ยูสเบิร์กร่างใหม่หรือเปล่า หรือแค่ Revo Dress เพราะว่า deck ของไรกะบูชิมันออกแบบมาดี มันคือไอ้ GEVO นั่นแหละ มันสามารถทำให้ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน Sky for Arm เพราะ Sky for Arm มันคือแค่ ตัวยืนพื้นหลักๆเฉยๆ มันแค่ออก Revo Dress ให้มันซับให้มันเก่งขึ้นมาแค่นี้ก็พอละ แล้วมันไม่เหมือนคือการออก Revo Dress ให้เก่งขึ้นกับออกร่างใหม่ที่เป็นยืนเกียรติ3หลักอ่ะ ให้แล้วมันเก่งเกินไปอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหา สมมุติว่า อุ้ยเก่งแบบออก อะไร Sky For คราวนี้จะเป็น Sky Break Arm อะไรสักอย่างก็ได้ออกมา แล้วเผื่อว่ามันเก่งแบบ เก่ง meta กว่าตอนนี้เก่งแบบเก่ง OP ไปเลยอะ แล้วทำไงอะ ใส่ให้เหลือใบเดียวเอ้าเหลือใบเดียวผมก็ใส่ใน ride deck ใบเดียวก็พอ แล้วก็เล่น Sky For แล้วก็เล่น ไอ้นี่เอาอย่างเดียวก็ได้ Revo Dress เอาอย่างเดียวก็ได้ มันจะทำให้ ปรับเปลี่ยนยากจะให้แบนไปเลยเหรอ ก็ใช่เรื่องใช่ไหม แต่ถ้ามันออก Revo Form ใหม่ ที่แบบเก่ง OP ไปเลยแล้วโอ้โหลงมาเกมพังครับ เก่งเกิน ก็แค่ห้ามใส่ ไป Sky ไอ Arm ล่างนั้นค่ะจะใส่แค่2ใบ search ขึ้นมาให้เจอแล้วกัน จั่วให้เจอแล้วกันใบ2ใบในกองกันนั่นแหละ ก็ทำให้ มันสามารถ ปรับเปลี่ยนได้ ซึ่งอย่างที่บอกนะมันอาจจะออกเป็นลายใหม่ก็ได้เนาะ ก็โซฟีคุณพ่อเท่าที่เดามาก็น่าจะเล่น deck ไอ deck ดาวเนี่ย deck ยูนิคอร์นเนี่ยต่อไปตอนนี้มันถ้ามันใส่หน้ากากเขามันจะแยกเป็น2เขานะ ต้องเป็น จากยูนิคอร์นเป็นไบคลอนนะเป็นม้ายูนิคอร์นที่มี2เขา ก็นั่นแหละ ก็น่าจะได้เห็นคู่นี้ตีกัน แล้วก็ ตอนจบนะ ก็เป็นจินกิ อยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะ ไอคอมพิวเตอร์นั้นก็จะเป็น AI หรือโฮโลแกรมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในนั้นที่ หน้าเหมือนจินกิเลย แต่ว่าเป็นเหมือนกับเป็นภูตนะ เป็นมีปีกอะ่ะ ก็ ดูแล้วก็จะคล้ายๆกับไอ้การ์ด ไอ้ตอนเริ่มซีซั่นหรือไอ้ตอนในหลายตอนที่มันเขียนว่า do you want power อะและเป็นไอ้ตัวนี้ที่คุณพ่อคิดว่าเป็นจินกิเปิดหน้าอีกข้างหนึ่งอะ ก็น่าจะเป็นไอ้ตัวนี้ก็ได้เนาะ และจุดพีคคือ น้องอุระระจบเฟส3แล้วนะฮะ เตรียมขึ้นเฟส4 multiverse ออกไม่ใช่นั่นมาเวลก็เตรียมขึ้น ดูว่าน้องจะเป็นยังไงต่อไป เพราะว่าจบเฟส3แล้ว ซึ่งแน่นอนอูชิไม่รอให้รอไม่ปล่อยให้รอนาน เพราะว่านี่คือตอนที่8แล้ว ครึ่งซีซั่นกว่าๆแล้วด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้น ตอนหน้าเป็นเกี่ยวกับอุระระเหมือนเดิม ก็จะเป็น อุระระ หลังจากฝึกมาก็กลับมาทีมเดเบรกนั่นเองนะฮะ ไม่ใช่เดเบรกเดแบล็กเอาท์และตีกับโทมาริ นะตามตัวอย่างตอนต่อไปนะ โทมาริคือ หน้ายิ้มแต่ว่าเหงื่อตกนะเห็นนะว่าโทมาริเหงื่อตก แล้วก็เราไม่เห็นอุระละหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงเห็นแค่นิดหน่อยเห็นแค่ตากับเห็นแค่อะไรพวกนี้แล้วก็ เห็น sleeve เข้าค่ายและได้ sleeve โคตรน่าไปเลยนะฮะอย่างน้อยก็ต้องมี 400-500 นะ <laughs> แต่จุดที่พีคอันนึงที่คุณพ่อสังเกตอีกทีนึงคือ ตอนที่มันจะมีอีกช็อตนึงหลังจากที่อุระละมันโชว์ sleeve ใช่ไหมยกมือขึ้นมา sleeve เห็น sleeve ของยูนิฟอร์เมอร์ แล้ว มันเป็นตัดไปอีกซีนหนึ่งที่เป็นอุระละไปกอดกับ เมงูมิ ซึ่งถ้าให้คุณพ่อเดา ก็น่าจะเป็น อุระละมัน นิสัยน่าจะเป็นเหมือนเดิมคือนิสัยเหมือนเดิมเปียบเลยเหมือนเดิมเปียบไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย อาจจะเปลี่ยนแค่ตอนเล่นการ์ดอย่างเดียวคือนิสัยแบบอาจจะเป็นเด็กเหมือนเดิมอาจจะเป็นเหมือนเดิมเลยตอนไอ ใช้ชีวิตประจำวันหนุ่นนี่นิสัยปกติเหมือนเดิม แต่ว่าเวลาเล่นการ์ดอาจจะเปลี่ยนไปกันเองซึ่ง ไอ เฟส3เนี่ยที่โซฟีกับที่แซมมันพูดมันบอกว่ามันจะเป็นการล้างสมองเพื่อที่จะเปลี่ยนวิธีการเล่นแต่คุณพ่อให้สังเกตดูมิจิรุในตอนที่แล้วนะฮะว่า มิจิรุที่มันคุยกับ มันชื่ออะไรชิโนบุ แทนที่ว่าอยากดูอย่างสตาฟก็ได้สตาฟมันบอกให้ชิโนบุเปลี่ยนวิธีการเล่น เพื่ออย่างแน่นอนเลยแล้วว่ามันลิงก์กันว่า เข้าเฟส1เฟส2เพื่อที่จะปูพื้นเพื่อจะเปลี่ยนวิธีการเล่นแต่ไอชิโนบุมันหัวดื้อ มันไม่ยอมที่จะใช้ลูกน้องในการที่จะเพิ่ม wave มันจะใช้ van ตีแรงๆอย่างเดียวเพราะฉะนั้น แล้วมันไปคุยกับมิจิรุแทนที่มิจิรุจะพูดเหมือนสตาฟว่าอ้าวก็เปลี่ยนวิธีการเล่นสิไปเอาตัวเล็กมาตีหรือโดดตัวเล็กลงมาไม่ใช่ มิจิรุมันยังบอกว่าเล่นเหมือนเดิมมาดีแล้ววิธีเล่นเหมือนเดิมมาถูกต้องแล้วก็ถ้าชอบอันไหนเล่นยังไงสนุกก็เล่นอันนั้นไป ก็ทำให้เราเห็นว่า หรือว่า ล้างสมองมันอาจจะไม่ใช่เป็นการล้างสมอง 100% มันอาจจะเป็นแค่ เพิ่มความคิดให้เพิ่มวิธีการเล่นให้ในหัวหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นที่มิจิรุที่ไม่มีผลกับตัวมันอาจจะเป็นเพราะว่ามีเป็นป่วยอยู่หรือเปล่าการเข้าเฟส3ของมิจิรุเลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากแต่ เริ่มต้นตอนนี้มิจิรุมันก็มีการแบบอ่ะ จะกินตื่นมาก็ เลยข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงมาแล้วอ่ะ นอนต่อดีกว่านอนอีกสักตาสองตาดีกว่าก็เป็นการ ฝึกต่อหรือได้เล่นต่ออีก 2-3 ตาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ หรืออาจจะเป็นจุดเปรียบเทียบระหว่าง มิจิรุที่จบเฟส3ออกมาอุระละที่จบเฟส3ออกมาและ last boss ของคุณพ่อยังอยู่ใน category last boss อยู่อย่างซากุสะที่ไม่โผล่ออกมาเลยในตอนนี้และไม่พูดถึงด้วย อาจจะผลออกมาอาจจะต่างกันเลยก็ได้มิจิรุอาจจะออกมาโดยที่ก็คือมิจิรุคนเดิมอุระละอาจจะโผล่ออกมาโดยที่เป็น อุระละครึ่งๆระหว่างอุระละธรรมดากับตอนแข่งการ์ดเป็นอุระละ ที่เปลี่ยนไป หรือซากุสะอาจจะกลายเป็น new ซากุสะไปเลยเป็น last boss จริงๆเลยก็ได้อย่างที่พ่อชอบแซวมันเนาะ ก็ น่าจะประมาณนี้คุณพ่ออยากจะพูดแบบนี้มากกว่าในหลายๆครั้งนะก็ถ้าชอบหรือไม่ชอบหรืออยากได้แบบเดิมอะไรยังไงก็ คอมเมนต์คุยกันได้นะแล้วก็ดูจบแล้วคุยกันได้เหมือนเดิมนะฮะข้างล่างเนี่ยคุณพ่อตามไปเม้ามอยนะฮะ โอเควันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ